สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo กำ caster ผมนะ วันนี้จะมาเปิดกล่อง Toreba อีกเช่นเคยผมนะ ใช่แล้วผมก็บอกทุกท่านไปแล้วใช่ไหมว่า part ที่แล้วจะเป็นอันสุดท้าย แต่ผมโม้ครับผมนะ อันนี้สุดท้ายจริงๆแล้วคือแบบมันเผลอไม่ได้อะแบบ พอดีบังเอิญเหลือบไปเห็นตอนที่เผลอเข้าแอป Toreba ไปเหลือบไปเจออันนี้มาแล้วมันไม่ได้มันต้องคีบอะท่าน เดี๋ยวท่านจะรู้เลยว่าทำไมผมต้องคีบกับผมนะ ข้างในนี้ ผมจำได้ผมคีบอะไรมา มันเป็นสิ่งที่เห็นแล้วมันต้องคีบแบบผมเชื่อว่าหลายท่านเห็นแล้วมันก็อดไม่ได้ มันเป็น limited edition ด้วยนะ มันมีแค่ไม่กี่ตัวมันมาแค่แป๊บเดียวตอนนี้ไม่มีให้คีบแล้วนะ ผมเห็นมันโผล่มาก็เลยต้องคีบครับผมนะ เลยต้องทำลายสัญญาที่ว่านั่นจะเป็นกล่องสุดท้าย อันนี้จะเป็นกล่องสุดท้ายจริงๆแล้วผมคีบมาแค่อย่างเดียวตัวเดียว เดี๋ยวท่านจะรู้เลยผมนะว่าทำไมผมถึงต้องคีบมา ต้องทำลายสัญญาที่บอกว่าจะไม่คีบแล้ว เพราะอันนี้มันต้องคีบอะเห็นแล้วมันเหลือไปเห็นแล้วมันไม่ได้ โอเคงั้นเปิดเลยแล้วกันนะผมนะมา <laughs> เห็นแล้วทุกท่านจะร้องกันครับผมนะ ผมเห็นผมยังร้องเลย ผมเลยต้องรีบคีบมาเนี่ย เดี๋ยวก็รู้ว่าผมนะว่าคืออะไร กล่องมันเล็กกว่าที่คิดนะ ไม่แน่มันอาจจะเล็กกว่าที่ผมคิดก็ได้ แต่ว่า อันนี้ไม่ขึ้นอยู่ขนาดครับผมนะ ขอแค่มันคืออันนี้ มันก็ สุดยอดแล้วครับผมนะ ผมไปเจอมา ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่นึกว่ามันจะมีอยู่ผมนะ สิ่งนั้นก็คืออันนี้ครับผมนะ เราจะมีอย่างเดียว เราจะรีวิวกันให้หนักในคลิปนี้เลยผมนะ ตันตันตันมันก็คือ ตุ๊กตารีวายไททันนั่นเองครับผมนะ โอ้ นี่ชินเกคิโนเคียวจิน Attack on Titan ตุ๊กตารีวายเว้ย ทีนี้ถ้าเข้าใจผมหรือยัง ผมเลไปเห็นมาตอนที่เผลอกดเข้าแอปไปตอนที่บอกจะเลิกเล่นแล้ว แล้วไปเจอนี้มาแล้วมันอดไม่ได้มันต้องคีบไง เป็นท่านท่านไม่คีบเหรอตุ๊กตารีวายนะเว้ย ผมไม่นึกว่าจะมีอยู่ พอเห็นว่ามันมีปุ๊บผมนี่รีบคีบมาเลยครับผมนะ งั้นเรามาแกะกันเลย โอ้ แบบโคตรตกใจตอนแรกที่เจอ เฮ้ยมันมีเหรอ ไม่ได้มันต้องคีบดิวะ ผมเนี่ยนะแฟน Attack on Titan ครับผมนะ ต้องเอาครับผมนะ นี่ไงโอ้มีป้าย อันนี้ของภาค3มันน่าจะออกมาตั้งแต่ตอนอนิเมะภาค3มาผมนะ มีป้ายชัดเจนเห็นไหม ป้าย Attack on Titan ภาค3ครับผมนะ ก็แปลว่ามันก็เพิ่งจะมาตอนอนิเมะมาดิ ดูครับผมนะนี่ ซาซาเกโยซักซาเกโยรายละเอียดอะไรที่สุดยอดมากนะ ดูชุดดูอะไรข้างหลังนี่ปีกแห่งเสรีและนี่คือหัวรีวายครับผมนะ ทรงผมทรงอะไรนี่ก็ครึ่งท่อนเหมือนในอนิเมะเดี๋ยวดึงลงมาก่อนมันย่นลงไป ดูดิ <laughs> ตุ๊กตารีวายเว้ยแล้วดูหน้าตาที่เหมือนรีวายเป๊ะ <laughs> หน้าตาแบบเหมือนคนไม่ได้นอนโอ้ ดูชุดด้านบนดูชุดด้านบน เป็นไงทำออกมาดีนะเปิดกระโปรงรีวายอ่ะสาวๆกรี๊ดกรี๊ด <laughs> เปิดกระโปรงรีวายถุยครับผมนะ ตัวเล็กป้อมๆครับผมนะจับได้สบายนี่เลยครับผมนะโอ้ตุ๊กตารีวายเข้าใจยังว่าทำไมผมต้องคีบมามันไม่ได้เสื้ออะไรนี่มันก็เป็นแบบว่าเปิดได้นะเปิดได้นิดนึงแต่ว่าน้องๆก็จะติดอยู่ แล้วก็มีอันนี้ผ้าคลุมถอดได้ดิถอดได้ปะเหมือน มันเอาไว้ให้ถอดได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้มันเย็บติดกันโอเค <laughs> ไปดึงออกนี่ก็ถ้าจะดึงก็ดึงออกได้อะดึงให้เส้นได้หรืออะไรแบบนี้ และนี่ก็คือสิ่งที่ผมเห็นแล้วอดรนทนไม่ได้ต้องคีบมาตุ๊กตารีวาย เอาจริงผมก็ไม่ค่อยได้สะสมตุ๊กตาในช่วงนี้แต่อันนี้มันอดไม่ได้อะไม่แน่ใจผมยังไม่เห็น figure Attack on Titan นะถ้ามีก็คงจะเอา figure Attack on Titan ถ้าเกิดมี female Titan ให้คีบก็จะดีมากแต่ตอนนี้ได้มาแล้วผมนะตุ๊กตารีวายน่ารักโคตรเป็นไงโอ้โห ก็ได้ข่าวคราวว่าเดี๋ยวภาคใหม่ซีซั่นใหม่ก็จะมารวมถึงเกมด้วยครับผมนะเดี๋ยวคงจะได้เล่นกันครับผมแล้วนี่ก็คือ ตัวสุดท้ายแล้วนะผมยังไม่คีบต่อแล้วอันนี้จริงๆอันนี้จริงๆอันนี้พอแล้วนะ แต่อันนี้เป็นตัวสุดท้ายที่ผมคีบผมนะจบด้วยตุ๊กตารีวายสุดยอดใช่ไหมโอเคงั้นก็ไว้เท่านี้ก่อนกันครับผมนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสร้างสรรค์ผลงานที่ผมนะถ้าเกิดใครอยากดูคีบแบบนี้มันก็คงไม่มีสินี่สุดท้ายเลยจริงๆโอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะก็แล้วกันสำหรับนี้ก็ขอไปก่อน goodbye and good night
เฮ้ยพวกนายรู้อะไรไหม ตอนนี้ Bankgarmo เปลี่ยนไปไลฟ์ที่เพจ Facebook แล้วนะ ถ้าใครที่อยากจะติดตามการเล่นเกมแบบสดๆ แล้วก็ อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตาม Facebook Page /แบงกาโมเกม caster กันได้แล้ว รีบมากันซะนะ ถ้าใครไม่มาแล้วก็ ฉันจะไปตามหลอกหลอนถึงบ้านเลยรู้เปล่า ดังนั้นรีบมาซะนะ รับรองว่าความหวังมีอยู่เยอะมากเลยที่โน่นน่ะ